สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับงาน Re:Zero คาราฮาจิเมรุ อินเซไคเซนคัตสึ เอมิเรียดากอนเรกเวิลด์นั่นเองนะครับอ่าเวอร์นะเวอร์ ตัวนี้นะครับผมเป็นเอมิเรียนั่นเองนะครับผมอ่าน้องผมขาวเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยน้องผมฟ้าผมแดงผมเนี่ยเอองานนี้นะครับก็เป็นงานของยี่ห้อไซก้านั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็เป็นชุดในแบบฟอร์มชุดจีนนะครับชุดข้างนอกเนาะเออนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ชุดนี้เนาะเออคือแบบใส่ชุดจีนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็จะมีเล่ม แลม เอมิเรียและตัวสุดท้ายครับเบียว เบียทริกอ่ะตัวนี้น่าจะรู้จักในจอมเวทที่เฝ้าห้องสมุดนะครับผม นี่ก็เป็นรูปกล่องเนาะเออก็มี นั่นแหละแล้วก็ตรงตูดเขานะครับก็จะแบบบอกนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างมีพัดมีผมมีฐานนั่นเองเนาะทั้งสามจุดนะครับคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากเราใช้มือถ่ายนะครับพี่อยากลองทำอย่างนี้อยากทดสอบอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็เออมันก็ดูดีนะเออเราก็ลองแบบถือถ่ายอย่างนี้ดีกว่านะโอเคกว่าเยอะเลยนะครับเอออ่ะเพราะมันซูมใกล้ๆได้นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกนะครับอ่าเราก็จะจิ้มบอกนะว่ามีตรงไหนมั่งฐาน พัดแล้วก็ผมนั่นแหละตามนั้นนะครับผมงานนะครับราคาเนี่ยพูดกันตรงๆมันไม่ค่อยแพงอ่ะเออ อ่ะส่วนสูงนะครับของเจ้าเอมิเรียตัวนี้นะครับจากฐานเลยนะเออจากฐานเลยนะครับอืม ก็อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะเออเท่าที่เห็นนะครับยี่สิบเอ็ดเซนนะตีไปนะครับผมอ่าประมาณแปดนิ้วครึ่งเกือบเกือบแปดนิ้วครึ่งนะครับซึ่งมันก็ ก็ลองเอานิ้วโป้งยืดให้สุดแล้วก็นิ้วกลางยืดให้สุดอะสำหรับผมมันพอดีเป๊ะนะสำหรับใครมือสั้นๆก็อาจจะไม่ถึงเนาะนิ้วสั้นๆนะครับอ่ะนี่ก็ดูงานนะครับนี่เราก็จะพูดถึงนะว่างานมันมีอะไรไม่ดีมั่งนะครับผมอย่างแรกนะครับน้องจะเห็นนะครับอ่าเพื่อนๆละกันนะครับกิฟเนาะเออทุกทีเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับแต่รอบนี้สีมันแบบไม่ขาวเนื่องจากแม่งถมสีผมมาเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็จะมีข้างหลังเนี่ยจะมีตำหนินิดนึงนะครับตรงที่แบบเออเราได้งานสวยอ่ะเออก็เป็นงานสีถลอกอีกแล้วนะครับ คือจริงๆมันจะบอกว่างานสวยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบงานเล็กอะครับการลงสีอะไรเนี่ยค่อนข้างยากเนาะมันก็เลยอย่างนี้นะครับโดยรวมเนี่ยส่วนหัวนะครับบริเวณหัวโบ ที่ติดผมที่อะไรเนี่ยคือดีนะครับต่อมาครับเป็นส่วนช่วงตัวนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเนี่ย แทบจะไม่มีที่ติเลยนะครับยกเว้นผมข้างหลังนั่นแหละเออก็มีแต่ผมอะรอบนี้พูดตรงๆคือแบบดีมากนะครับส่วนตัวส่วนสีคือแบบไม่หลุดเลยฮะเออสีตัวเนี่ยคือแทบไม่หลุดเลยสีตัวสีชุดเนี่ย คือไม่หลุดเลยนะครับอืมคอนเซปต์เขาค่อนข้างดีอันนี้ก็เป็นกำไลแขนนะก็เอ้ยลงสีสวยมากจับแล้วโยกได้นิดหน่อยนะครับนี่พัดก็ค่อนข้างงามนะงามมากนะครับแต่สีแบบม่วงไปหน่อยนะเออแล้วก็จะมีหน้าท้องเนี่ยคือรูปไปเนี่ยเออเหมือนเป็นสัดส่วนคนอะเออแบบรูปท้องอะอารมณ์แบบตัวผอมๆผู้หญิงอะไรเงี้ยเออแล้วก็ตรงช่วงนมเนี่ยกดไปก็มีไม่รู้อะไรเหมือนแข็งๆเออประมาณนั้นซึ่งตรงอื่นมันนิ่มๆนะเออ อ่ะมันก็แบบเป็นนูนๆนะครับแล้วขาตรงเนี้ยเอออันนี้มันเป็นขี้มือพี่นะครับ จริงๆคือแบบไปหยิบ ไปจับพัดลมมานะแล้วมันเลอะนะครับจริงๆถูออกนะครับอันนี้ปัจจุบันลอกออกไปแล้วก็แค่เอาเช็ดชู่มาเช็ดแค่นั้นแหละนะครับอ่ะงานโดยรวมนะครับส่วนขาส่วนเขินนะสีเสือกระโปรงกระโปรงตูดเติดเนี่ยคือดีครับจะเห็นเนาะว่ามีรอยยับมีรอยนั่นรอยนี่รอยนั่นนะครับส่วนผมเนี่ยข้างหลังเห็นใช่ไหมว่าเหมือนมันไม่ได้ลงสีครับเป็นสีพลาสติกโป่งๆอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่งานหรือว่าเป็นปกติของมันนะแต่น่าจะเป็นปกติครับเป็นสีที่เขาลงมาสำหรับสีผมเอมิเลียตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถอดให้ดูหน่อยนะครับว่าฐานเป็นหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อีกแล้วครับผมกล้องไม่โฟกัสนะก็กล้องมือถือนะครับผมก็ขอนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ฐานนะครับก็พวกเส้นลายอักษรเนี่ยเป็นสีทองนะครับ ค่อนข้าง วิบวับนะครับผมอ่าส่วนข้างหลังตรงตูดนะครับเป็นแบบโป่งนะเออก็จะมีปั๊มนะครับเป็นแบบภาษาจีนมาจากไชน่าแหละเออตัวนี้ใช่ป่าวะเออน่าจะใช่แหละ อืมเพราะว่า ภาษาน่าจะภาษาจีนนะครับเป็นงานไซก้านี่แล้วก็เราก็สามารถเปิดกระโปรงได้เว้ยไปดูเกงในเว้ยเออเฮ้ยแม่งมีเกงในด้วยเว้ยเออก็ไม่คิดนะว่าเอองานพวกนี้มันจะมีเกงในนะขนาดเป็นกระโปรงเนี่ยแล้วเราก็แหกครับแหกให้ดูไปเลยนะเออเพื่อดูไปเลยว่าเป็นยังไงมันมีนะงานพวกเนี้ยถือว่าดีนะครับราคาแค่หลักร้อยแต่เออมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับกระโปรงเนี่ยสามารถจับได้นะเพราะมันนิ่มครับยืดหยุ่นดีนะครับ เป็น พี วี ซี แบบไหนเป็นแบบ นิ่มๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่า พี วี ซี แบบไหนนะแต่ละเกรดเนาะหน้าเนี่ยถือว่าโอเคนะครับส่วนช่วงตัวเนี่ยจะเห็นเนาะเป็นรอยตัวเลยอ่ะเป็นหุ่นแบบเป็นเหมือนหุ่นถอด แบบไงเขาเรียกอะไรใส่ชุดชั้นในอะไรประมาณเนี้ยเออแบบถ้าใครแบบเห็นใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดอะไรงานพวกเนี้ยก็เหมือนเอางานพวกนั้นอ่ะแล้วก็มาสวมเสื้อประมาณนั้นนะครับอันนี้เราก็ประกอบฐานนะครับฐานเนี่ยขาเนี่ยเป็นขาขวาขาหลังนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ซูมให้ดูใกล้ๆข้างหน้านะครับ เรื่องคะแนนนะครับของงานตัวนี้นะครับผมให้สักแปดคะแนนเลยนะครับราคาขนาดนี้ งานดีขนาดนี้เราให้ผ่านนะครับแต่ขอตำหนิเรื่องกล่องนิดนึงเออจะโป่งไปไหนครับพี่คือเคาะนิดเดียวแม่งก็ยุบแล้วเออนะครับอืมแล้วก็สีก็อันนี้เราไม่โทษกันอยู่แล้วเพราะงานเป็นตัวเล็กนะครับราคาก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจเราด้วยนั่นเองนะครับ ไปแล้วครับบายครับผม